โปรดแจ้งให้ทุกท่านทราบ กรุณาใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสและประสบการณ์หลอนในการรับชมแบบ ทรี ดี สามเณรกับเมรุเผาศพ เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงเดือนเมษายนเมื่อหลายปีก่อน เป็นงานบวชเณรภาคฤดูร้อนประจำปี โดยงานนี้จะมีทุกๆปีและช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆทั้งหลายปิดเทอมใหญ่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกในช่วงเวลาบัญชาสามเณรในครั้งนั้น ทางวัดกำหนดโครงการบวชทั้งหมด สิบห้า วัน ตอนนั้นเณรที่มาบวชมีทั้งหมด ห้าสิบกว่าคน วันแรก เหตุการณ์ผ่านไปปกติ เปิดโครงการบัญชาสามเณรในศาลารองรับในวัด เป็นศาลากระจกทั้งหมด ติดเครื่องปรับอากาศและข้างๆ มองลอดกระจกออกไปจะเป็นเมรุเผาศพพระเณร ถ้าเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านหลังเมรุ เพราะห้องน้ำอยู่ทางด้านศาลาสวดศพ สามและสี่ พอดีวันนั้นมีการเผาศพเพิ่งเสร็จ โดยจะมีถาดที่เจ้าหน้าที่โกยกระดูกออกมาใส่ถาดไว้ เพื่อรอญาติมารับในตอนเช้า การต้อนรับน้องสามเณรและการแนะนำตัวพระพี่เลี้ยง ผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยง ที่ได้มอบหมายให้คอยมาช่วยดูแลเณร แล้วเหตุการณ์ก็ชวนขนหัวลุกก็ได้เกิดขึ้น ในวันที่สามหลังจากฉันน้ำปานะเสร็จเรียบร้อย จะให้เณรเดินกวาดรอบวัด แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกกวาดทางประตูหลังวัดถึงสะพานวัด กลุ่มที่สองกวาดทางสะพานวัดจนไปถึงรอบเมรุ กลุ่มที่สามกวาดจากหลังเมรุไปถึงศาลาห้า และกลุ่มสุดท้ายจากศาลาห้าถึงลานจอดรถตรงโกดังเก็บศพที่สร้างไว้เหมือนเป็นคอนโดไว้เก็บศพที่ไม่มีญาติมารับหรือญาติไม่พร้อมที่จะเผานั่นเอง เรื่องนี้เกิดกับกลุ่มที่สอง ซึ่งผมเป็นคนคุมกลุ่มนี้มากวาด เณรต่างก็เล่นตามภาษาเด็กๆ มีเณรสามสี่คน คนนึกพิเรนให้เด็กคนหนึ่งอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีน่าจะได้ ก้มมองลอดใต้วังขา เพื่อพิสูจน์คำโบราณว่าก้มมองลอดใต้วังขา มีผีจริงไหม เด็กคนนั้นก็ก้ม และก็เจอจริงๆ อย่างที่โบราณบอกว่า ผมขออธิบายก่อนว่า หลังเตาเผาจะมีห้องสำหรับเจ้าหน้าที่เผาศพอยู่ด้านในตัวเมรุ มีกรงประตูเหล็กปิดไว้ล็อกกุญแจอยู่ และด้านนอกประตูจะเป็นระเบียงปูนไว้สำหรับที่นั่ง มีบันไดขึ้นทางหลังเมรุได้ เด็กคนนั้น มองใต้ลอดวางขาเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมาหาเพื่อน จังหวะที่ผมเดินมาพอดี ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ผมก็พออาจจะเดาได้ว่าเจออะไรมา ผมจึงคุมเณรกลุ่มสองไว้ทั้งหมดมาที่ศาลารองรับในวันแรก เด็กได้สติก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่มองใต้วางขานั้นเขาเห็นเด็กสองคน ซึ่งไม่ใช่เพื่อนๆของตัวเองที่บวชแน่นอน เป็นเด็กที่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย ปะแป้งตัวขาว ทั้งสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งผมฟังก็ตกใจไม่น้อย เด็กก็เล่าต่ออีกว่าแค่นั้นยังน้อยไปหลวงพี่ เด็กก็เริ่มเล่าต่อ เห็นคนหลายๆคนบนเมรุนั้น มีทั้งคนแก่ คนหนุ่ม คนสาว สภาพเละๆ ซึ่งเมื่อได้รับฟังมาแล้ว ผมเองเป็นเจ้าหน้าที่เผาศพมาก่อน ก็เคยร่วมงานกับสัปเหร่ออยู่บ่อยครั้ง หลังจากเด็กๆเล่าให้ฟังจนจบ ผมก็ให้ไปห่มผ้าทำวัดเย็น ให้เดินเป็นกลุ่มๆ ซึ่งก่อนจะเข้าโบสถ์นั้นจำเป็นต้องเดินผ่านเมรุ เด็กคนที่เจอเหตุการณ์ก็หันแวบขึ้นไปบนเมรุ ซึ่งไม่มีใครเห็น และแล้วก็เกิดขึ้น เณรทั้งสองได้เห็นวิญญาณตนอื่นๆ กวักมือเรียกขึ้นไปบนเมรุ ซึ่งผมพอจะจับท่าทางของเด็กออกก็เลยพูดไปลอยๆว่า เป็นผีก็อยู่ส่วนผี อย่ามายุ่งเกี่ยวกับคน ถ้าอยากได้บุญก็อยู่เฉยๆ อย่าระรานกัน หลังจากส่งเณรเข้าโบสถ์เสร็จผมก็เดินขึ้นไปไขกุญแจเมรุ เดินขึ้นไปเช็คประวัติที่ผ่านมาในการเผาศพที่เมรุแห่งนี้ จนกระทั่งไปเจอบันทึกใบมรณะทั้งสองแผ่นเป็นชื่อเด็กทั้งสองคนเผาไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเจ้าหน้าที่คนก่อนเป็นคนเผา และที่ตรงนั้นมันตรงกับเณรเล่าให้ฟังว่ามีเด็กสองคนนั้น หลังจากทำวัดเย็นเสร็จผมจึงพาตัวเณรเดินขึ้นไปบนเมรุเผาศพด้วยกัน และมีสัปเหร่อซึ่งเป็นผู้ติดตามผมขึ้นไปด้วย ผมจุดธูปให้เณรยืนสงบนิ่งขอขมา แล้วว่าตามผมกรรมใดที่ข้าพเจ้าสามเณรได้ล่วงเกิน หรือลบหลู่ ดูหมิ่นขอให้ท่านได้โปรดอโหสิกรรม แล้วจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ขอให้แม่ย่านางเตาเผานี้ จงปกปักรักษาข้าพเจ้า อย่าได้มีอะไรมารบกวนระหว่างบวชเลย พอพูดจบ ผมจึงให้สามเณรไปปักธูปหน้าเตาเพื่อเป็นการขอขมา หลังจากนั้นจะมาเจออีกทีช่วงคืนวันสงกรานต์เป็นวันพระใหญ่ และมีงานวัดเปิดให้สรงน้ำพระเณรและญาติผู้ใหญ่ หลังจากงานเสร็จสิ้นในช่วงเย็น เณร ก็เห็นเด็กสองคนนั้นยืนพนมมือไหว้ในชุดไทยของเด็กและวิญญาณดวงอื่นๆก็เหมือนจะมารอรับส่วนบุญด้วย หลังจากนั้นอีกสามวันเณรก็ลาสิกขากันไป เหตุการณ์นี้ ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับ